ของชำร่วยงานศพธนาค้าร่มรวยมีสินค้ามากมายหลากหลายรุ่นสินค้าคุณภาพดีที่จะใช้แจกเป็นของชำร่วยงานศพเราเริ่มต้นกันที่ร่มยาวตอนเดียวกันเลยค่ะ ร่มยาวตอนเดียวนะคะยี่ห้อธนาค้าร่มรวยราคาเริ่มต้นกันที่ สี่สิบห้า บาทคุณภาพแข็งแรงทนทานนะคะด้านในมี ยู วี สีเงินเพื่อป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะแกนกลางแน่นหนามาพร้อมด้ามจับแบบงอถนัดมือสุดๆตัวนี้เป็นกดเปิดแบบออโต้นะคะร่มยาวตอนเดียวเนี่ยจะดูแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่มีช่วงตอนเข้ามาเกี่ยวนะคะมีการใช้งานที่ง่ายคุณภาพแข็งแรงทนทานนะคะรุ่นต่อมานะคะแนะนำรุ่นนี้เลยเป็นร่มไม้เท้านะคะแปดก้านยี่สิบสี่นิ้วยี่ห้อธนาค้าร่มรวยตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะคะใช้งานคุ้มค่านะคะมีการใช้งานที่ดีและประโยชน์ที่หลากหลายมากอย่างที่บอกด้านปลายนะคะรุ่นนี้มีปุ่มยางนะคะกันล้มกันลื่นนะคะแล้วก็มาพร้อมด้ามจับแบบไม้เท้านะคะที่ถนัดมือสุดๆนะคะตัวนี้ใช้ค้ำพยุงได้เป็นอย่างดีนะคะแกนกลางแน่นหนากว่ารุ่นอื่นนะคะแกนกลางแน่นหนาถึงสิบสี่มิลให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อเพื่อแจกเป็นของชำร่วยในงานฌาปนกิจศพได้เป็นอย่างดีนะคะราคาเพียงเจ็ดสิบบาทเท่านั้นรุ่นต่อมานะคะเราแนะนำเป็นร่มพับนะคะยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสินค้าขายดีเลยนะคะร่มพับนะคะเป็นพับสามตอนนะคะยี่ห้อธนาค้าร่มรวยราคาขายส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นรุ่นนี้เป็นสีพื้นนะคะเป็นโครงตัวใหม่ราคาห้าสิบบาทนะคะก็เรียกได้ว่าจับต้องได้และคุณภาพเกรดดีพรีเมียมเลยค่ะสามารถที่จะสกรีนโลโก้นะคะเพื่อทำแจกเป็นของชำร่วยงานศพได้เป็นอย่างดีนะคะแกนกลางนะคะแล้วก็ซิกลวดเป็นสีดำนะคะเราเคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้ห้าสิบบาทคุ้มค่ามากๆรีบๆเข้ามาสั่งซื้อเลยนะคะรุ่นต่อมานะคะเราแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยรุ่นท็อปฮิตนะคะตัวนี้ขายดีมากๆนะคะเป็นร่มพับแฟชั่นนะคะยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะคะตัวนี้มีการใช้งานที่ง่ายนะคะพกพาง่ายที่สำคัญนะคะโครงก้านเป็นโครงตัวใหม่สามารถยืดหยุ่นได้คุณภาพเนื้อผ้ามาเต็มเลยค่ะตัวนี้นะคะด้านในเป็น ยู วี สีดำนะคะเคลือบป้องกันแดดและฝนได้ดีเป็นสองเท่านะคะมาพร้อมแกนกลางที่แน่นหนานะคะแล้วก็ด้ามจับที่ถนัดมือนะคะแกนกลางซีกลวดเนี่ยเป็นสีดำนะคะเราเคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะคะราคาเพียงแปดสิบห้าบาทเท่านั้นรีบๆสั่งซื้อกันได้เลยค่ะต่อไปเราไปดูของชำร่วยชนิดอื่นๆกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพัดช้อนปากกานะคะกล่องนามบัตรนะคะหรือว่าช้อนตะเกียบมงคลเดี๋ยวจุ๊บพาไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ปากกามงคลรุ่นนี้นะคะเป็นปากกาคู่นะคะเงินทองนะคะตัวนี้สามารถใช้แจกเป็นของชำร่วยงานศพได้เป็นอย่างดีนะคะราคาแสนน่ารักราคาเพียงสิบสองบาทมาเป็นคู่นะคะแล้วก็มาพร้อมแพ็กเกจนะคะถุงซิปสีทองนะคะสุดหรูปากกานี่เราก็เป็นหัว ศูนย์จุดห้า นะคะเราเลือกใช้น้ำหมึกที่ดีเขียนลื่นเขียนได้จริงนะคะตัวนี้ราคาส่งสิบสองบาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะคุณลูกค้ารุ่นต่อมานะคะเราแนะนำเป็นนี่เลยค่ะ พัดมงคล พัดมงคลนี่ก็ราคาเริ่มต้นกันที่ สิบสอง บาทนะคะ ก็จะไปพร้อมแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ มี สิบสอง บาท สิบแปด บาท และ ยี่สิบ บาท วันนี้นะคะ จุ๊บยกตัวอย่างนะคะ ยี่สิบ บาทมาให้คุณลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยมากๆ เพราะว่ามีอากาศที่ร้อนมากๆนะคะ แล้วก็มีขนาดกระทัดรัดนะคะ ที่สามารถพกพานะคะ ใส่กระเป๋าไปใช้ที่ไหนก็สะดวกสบายนะคะ อย่าลืม ยี่สิบ บาทนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ คุณภาพดีมากๆ มีความหมายที่ดีด้วยนะคะ พัดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็พัดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนำออกไปจากชีวิตของเรานะคะ เป็นไงนะคะ ความหมายดีมากๆเลย ต่อมานะคะ เราแนะนำเป็นนี่เลยค่ะ ช้อนตะเกียบนะคะ ช้อนตะเกียบมงคลนะคะ ตัวนี้นะคะหรูสุดๆเลยค่ะ มาพร้อมนะคะ แพ็กเกจเห็นไหมคะว่าเป็นกล่องนะคะ มีการใช้งานที่ง่ายเป็นช้อนสแตนเลสแล้วก็ตะเกียบอย่างดีนะคะ ไม่คมไม่บาดปากแน่นอนนะคะ เอาไว้รับประทานราเมงนะคะ ตัวนี้ รับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือว่าตัวนี้ไว้รับประทานข้าวต้มนะคะ ก็จะดีมากนะคะ ตัวนี้ตะเกียบแล้วก็ช้อนนะคะ มีน้ำหนักที่เบานะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สิบแปด บาท เป็นกล่องแพ็กเกจสุดหรูนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ธนาค้าร่มรวยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น กล่องใส่ปากกานะคะ แล้วก็นามบัตรนะคะ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจสุดหรูหรานะคะ ราคาส่งเพียง เจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวนี้เราก็เป็นปากกาแบบว่าเกรดพรีเมียมสุดหรูนะคะโอ้โหเหมาะมากนะคะ ที่เราจะใช้แจกนะคะ เป็นของชำร่วยในงานฌาปนกิจศพนะคะ เป็นของดีนะคะ ราคานี่เบามากๆนะคะ ย่อมเยาสามารถใช้ได้โหตัวนี้ไว้ใส่นามบัตรนะคะ เป็นกล่องนามบัตรสุดหรูเป็นหนังนะคะ คุณลูกค้าเป็นลักษณะเป็นหนังนะคะ ตัวนี้กล่องใส่นามบัตร ราคาชุดละ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองต้องรีบๆสั่งซื้อกันแล้วล่ะค่ะ สินค้าของธนาคารร่มรวยก็มีมากมายหลากหลายรุ่น ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ เพื่อไปใช้แจกเป็นของชำร่วยในงานฌาปนกิจศพ แต่ละอันก็ล้วนแล้วแต่จะใช้ได้จริงนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มีความหมายที่ดี และเป็นสินค้าคุณภาพดีที่สำคัญเรามีบริการพิมพ์สติ๊กเกอร์ให้ฟรี พร้อมติดให้คุณลูกค้าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีเวลาที่จะไปทำงานอื่นๆ ของชำร่วยงานฌาปนกิจจริง ๆ ก็ยุ่งนะคะ ในงานฌาปนกิจมีหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำยกของชำร่วยนี้หน้าที่นี้นะคะ ให้ธนาคารร่มรวยได้ดูแลได้บริการคุณลูกค้านะคะ เรายินดีคุณลูกค้าเป็นอย่างมากนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ธนาคารร่มรวยแล้วเปิดขายส่งทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง สองทุ่ม สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่ม นึกถึงธนาคารร่มรวย